ไฟครับไฟช็อต ไฟช็อตไฟช็อต ช็อตยันลำคอผมเลยเนี่ยตอนนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีโอกาสได้รับกล่องนะครับปริศนานะครับจริงๆก็ไม่ปริศนาหรอกครับมันบอกอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เห็นหน้าเห็นตามันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยที่จะมีโอกาสได้แวะไป ช็อปของ Xiaomi นะครับ ทีนี้ไอตัวของอันนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็น ที่นวดคอนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่นคัตเตอร์ นะมาเรามาแกะของใหม่ไปพร้อมกันนะครับ ครับ เป็นคนติดแกะประณีตนะครับเพราะว่าเผื่อเก็บกล่องไว้ขายต่อนะครับโยนเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับอันนั้น กล่องซ้อนกล่องโอเค นะครับอันนี้หน้าตาครับจากตัวหน้ากล่องนะครับดูคล้ายๆกับ Apple เลยนะครับมันดูหรูหราขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับมาดู ทีนี้ผมขอแกะต่อนะครับ แล้วก็แกะไม่ออกเดี๋ยวนะฮะ นะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วโอ้โห นะครับในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็มีตัวของรีโมทนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนวดนะครับเขาบอกมันเป็นกระแสไฟที่แรงแบบแรงมากๆนะฮะผมขออนุญาตลองดูนะ ว่าเป็นยังไง นวัตกรรมจากดาวอังคาร ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย เหมือนกระจกนะฮะเหมือนตัวเครื่องนวดหรือตัวช็อตไฟฟ้าครับ นะฮะ นวดที่ต้นคอนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกดปุ่มเปิดเดี๋ยวผมลองขออนุญาตลอง มีการสั่งการรีโมทนะครับ กดบวกนะฮะกดบวกแล้ว ไฟครับไฟช็อต ไฟช็อตไฟช็อต สะดุ้งเอาสะดุ้ง เอาตรงๆนะครับมันเป็นกระแสไฟฟ้าวิ่ง3ตัวครับช็อตยันลำคอผมเลยเนี่ยตอนนี้แล้วก็มีปุ่มขึ้นลงนะฮะ กำหนดขึ้นลงนะครับให้นวดแบบลงหรือขึ้นได้นะครับแต่บอกตรงจี๊ดมากจริง <coughs> แนะนำว่าคนจะเล่นนะฮะอย่าไปกดบวกก่อนเลยนะฮะค่อยๆบวกนะครับไม่งั้นสะดุ้งเหมือนผมเล่นเนี่ยนะ แต่ว่านานๆเข้ามันก็ฟินกันนะเนี่ย มันจะช่วยหายเมื่อยหรือมันจะช่วยเราเสียวเนี่ยนะ แต่โอเคครับใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคครับทีนี้กดสั่งการหยุดก็ตัว M นะทีนี้ ตัวของ ความรู้สึกผมนะใช้ความรู้สึกผมเป็นคนตัดสินแล้วเนาะนะครับในมุมของผมเองเนี่ยตัวช็อตไฟฟ้านะครับที่ผมรู้สึกได้จริงๆเนี่ยคือตัวข้างนะครับด้านหลังเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกอาจจะหลังคอผมหนาหรือไงไม่รู้อะแต่ว่าไอตัว2ตัวนี้เหมือนมันส่งกระแสสัญญาณ ขึ้นไปในไฟฟ้าช็อตไปที่ก้านลำคอผมตัวที่ชาร์จนะครับเป็นลักษณะของตัว แจ็คคล้ายๆกับของ Xiaomi เหมือนกันนะครับ เป็นระบบเหมือนใช้ได้ครับใช้ได้กับ Xiaomi ทุกอันเลยดูสินะครับ ให้นะครับผมให้เป็นความรู้สึกของผมนะ ผมให้ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมให้10เต็มเลยนะ เพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่ผมใส่แล้วมันกระชับคอ แต่อีกอันนึงที่ผมให้ไม่แพ้กันเลยก็คือในเรื่องของความสบายเวลานวดนะครับ เพราะว่าการให้ไฟตัวกระแสเนี้ยมากระตุ้นที่คอผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคมันขยับคล่องคอขึ้น มันช่วยได้จริงๆนะครับ ตอนนี้คลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าผมต้องไปใช้มันอีกสักรอบแล้วครับ ผมรู้สึกมัน นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ